อาจารย์ไม่พาญาติโยมมา
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางถึงวัดไทยพุทธภาวนานะครับ
สาธุโอ้รถครู
ที่ที่เราจะทำการ
มันก็บ้านนี้ก็10 นาทีแล้วเนาะ
ทอดผ้าป่า นะครับ ถวายกฐินนะครับทอดกฐิน
อ่ะทุกท่านเตรียมตัว
นะครับณที่นี่นะครับ หลังจากที่เราไปที่ดงพระสิริมาแล้วนะครับ
ใส่
เข้าไปด้านในกันครับ
เราลูก แบ็คบ็อก
นี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสำหรับการ ร่วมทอดกฐินกันในครั้งนี้นะครับ
ไตเอกแม่เอาไว้ไหนไตเอกอยู่กับแม่ปะไตเอกไตเอก
อะไรนะครับ อยู่กับแม่ครับ
อยู่กับแม่
กระดาษทิชชู่มีอยู่นี่เด้เตรียมไว้แล้ว
นี่นะครับเราถึงที่วัดไทยพุทธคยา วัดไทยพุทธภาวนาแล้วนะครับ
หลวงพ่อเจ้าค่ะนิมนต์เด้อค่ะนิมนต์ทางในหรือสิเขาห้องน้ำก่อน
นมัสการครับแม่ชีนมัสการครับนี่ นะครับก็ยังเป็นเหมือนสำนักสงฆ์นะครับนะ
วัดที่เราทานอาหาร
นี่นะ
นิมนต์ค่ะ
วันนี้มาทางนี้มาทางนี้นี่นี่โต๊ะกองกฐินนี่
ป้าย่ายมาส่งกาแฟ
นี่นะครับ
เดี๋
นี่ที่เป็นขอกาแฟ
ยวไตเอกเลยแม่กันเอาวางลงนี่แหละ
ยัง
เอามีดเนี่ยมีดน้ำปลาเปิด
นี่นะครับเรามา
น่าเดี๋ยวน้ำลงมาก่อน
ทอดกฐินนะครับ ที่วัดไทยพุทธภาวนาอินเดียนะครับ
นี่ผ่าน
ป้ายใหญ่มากโอ้โห
พอทางไหนพาคน
ใช้น้ำ
เดี๋ยวเขาจัดการ
ผมก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับญาติพี่น้องที่
ถวายครูบา
ได้ โอนเงินนะครับให้กับทางวัดนะครับสมทบทุนนะครับในการชำระค่าที่ดินในการร่วมในการทอดกฐินในครั้งนี้
เปิดกองกฐิน
Video
Okay, okay.
video play you can plan
Okay, okay.
if you stop แม่นั่งนี่เหรอ
เปิด
แม่เชิญป้าจิตอะไรขึ้นมา มานั่งนี่
จะมีถาดจ้ะ ถ้าทำบุญเรามาทำร่วมกับนี่เลยกับ
Okay.
โอเค โอเค and you stop ให้สีแดงในแว็บเนี่ยคืออัดแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้ก็สามารถที่จะโพสได้เลย พอจะหยุดก่อนก็กดหนึ่ง
จะบอก ที่เราวิทยาศาสตร์ ที่ร้านเนี่ยนะคือดี แค่นั้น
เหมือนมือยามอง
แล้วก็ ท่านสารโรจน์
สิงกันเนอะ
อาราธนาศีลจ้ะ อาราธนาศีล ระดับลูกศิษย์อาจารย์
เอาตาลปัตรมาให้เด็ก
พูด เดี๋ยวยังไม่จุดธูปเทียนบูชา ผู้พันชานรงค์จุดธูปเทียนบูชาพระไตรเลย เอาไม่เคยเลยบอก เอาขับรถให้อาจารย์ไม่เคยเลยบอกโอ้ยลูกศิษย์เลย
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิติตัง
ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยา จามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังอาสายะ
ปริตังภูธมังคลัง
ปริตังภูธมังคลัง
วิปติปฏิภาหายะ
วิปติปฏิภาหายะ
สัพพสัมปติสิทธิยา
สัพพสัมปติสิทธิยา
สัพพโรคะ
สัพพโรคะ
วินาสายะ
วินาสายะ
ปริตังภูธมังคลัง
ปริตังภูธมังคลัง
ภริตวานเมตังสเมตตาปทันตาอวิกิตาจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมหาเน ทีเปรัตเทจคาเมตารุวนคหเนเคหะวัตถุมิเคเอเต ภุมมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยขะคันทัพพนะ
มันจะสังฆัญจะอาทะเรนะนะมามิหังนมการานุภาเวนันตวาสัพเพ อุปัตถเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามภิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามภิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามภิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามภิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามภิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามภิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเธ
อัตทเวสัญจะทวาทสัญจะสหัสสเกปัญจสัตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังฆาวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสรติทิโนนะโมโอมาตยารัตถสรัตนัตยัสสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตถุทยัสสปินะโมการาปปาเวนวิคัจฉันยาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะวุตรสเต อัตจัตตาลิสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสะอหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนันตวาสัพเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สะโต นะโม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเส
เสวนาจะ
ปาลานังปันดิตานันจะเสวนาโภชาจะโภชนิยานังเอตัมมังพระโมตมังปฏิโรปเทสวาโสจะปุเพจักตปุญญาตาอัตถสัมมาปณิทิจะเอตัมมังพระโมตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยมสาสนังหิเตปฏิปัตตาอมตังมิไคหรันธรรมตานิปุติงปุญจมานาหิทังปิสังเครัตนังปณิตังปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนวิจติทังปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะ สุวัตถิ โหตุ Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, sabbadasotthim gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti.
Yaṅkiñci
vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā Sakyamunī samāhito, na tena dhammena
samatthi kiñci,
idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā.
สุ หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พันโทชานรงค์ สินเจริญ ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร
ขอน้อมถวาย
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
พร้อมทั้งบริวารนี้
พร้อมทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับแล้ว
รับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ สาธุ สา อนุโมทามิ
ช้าๆ เก็บ
ขออนุญาตยืนเจ้าค่ะ ได้ครับ ด้วยความเคารพ
ณรงค์ สินเจริญ พร้อมด้วยคุณพัชรี ภูเดช คุณกนกวรรณ ฟองเหม และสาธุชนผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของภิกษุรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า
สาธุ เดี๋ยวผู้พันเก็บภาพก่อน สาธุ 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 สาธุ
Pūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Kāle
dadanti sabbhaññū vadaññū vītamaccharā, kāle bhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavī sabbabuddhānaṃ.